มาดูเรื่องของนักปั่นครับคุณผู้ชมครับทางด้านของนักปั่นจักรยานนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวมาเลเซียครับได้ร่วมกันปั่นจักรยานส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยมาเลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ที่บริเวณลานทวดงูขาวตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาทางด้านของเทศบาลตำบลสำนักสำนักขามนะครับก็ได้มีการร่วมกันกับชมรมกีฬาจักรยานจังหวัดสงขลาและชมรมจักรยาน Thai Angel Cycling นะครับจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวปั่นจักรยานไทยมาเลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของตำบลสำนักขามตลอดจนกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นและเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่รวมถึงเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวชายแดนไทยมาเลเซียตามนโยบายการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาและรัฐบาลไทยอีกทั้งยังเป็นเรื่องของการสร้างจิตสำนึกด้านการรักการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานและเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการรณรงค์ลดพลังงานลดโลกร้อนครับ
โดยมีนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวปั่นจักรยานไทยมาเลและนายอำเภอสะเดานายกเทศมนตรี ตำบลสำนักขามค่ะพร้อมด้วยส่วนราชการภาคเอกชนและทีมนักปั่นจากไทยมาเลเซียเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งบรรยากาศนะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักและรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายผู้จัดได้นำทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยค่ะ